โอเค ตัง เฮ้เฮ้ไปได้แล้ว สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กับเกมเดิมนะครับ เราไปได้แล้วนะครับ ตอนนี้เจ็ดแสนแน่ ฟาร์มลอกนอกนิดนึงครับนี่ ไปเลยนะครับ อ้าวอะไร ไปนะครับ มาสู้กับบอสเหรอ ฮะลองดู ใช่ จะสู้ easy อ่ะ easy จริงเปล่า easy จริงเปล่า มีคนช่วยข้า มีคนช่วยข้า เอ้า เอ้า แก้ง่ายมาก ยิ่งกว่าแก้รูบี้ โอ้โห อ้าว ขอบคุณเพื่อนดีนะมาทันไปดีกว่า ไปดีกว่า ใช่ไหม รออีกสองนาที นั่นนะ ดูบทแมวอะไม่ไป นี่ดีกว่า เอ๊ะว้าวไหม ไปดีกว่า อือหือ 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 สองแสนสี่มา สักฟอง โอ้โห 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 อุ้ย อุ้ย ทองคำ อุ้ย อุ้ยหมื่นหนึ่ง อันนี้ผมดวงดีที่ทองคำทุกคน อะไรเนี่ยให้ของเลยเอ้ย อ้าวกดผิด อ้าว <laughs> นี่ไม่ได้กดผิดนะ ไม่ไรดวงดีได้อันนี้ ตีแรงจัง ว้าว ผมได้ตังค์มาแสนหนึ่ง อือหือ ไปดีกว่า จะแปดล้านแล้วนะ ไปดีกว่า อือหือ ราคาร้องไห้เลย คืออะไร อืม สองล้าน โอ้โห
นาทีนิดเดียวหลังจากที่เสียงปืนสงบลงมอเตอร์ไซค์คันนี้ขับออกจากซอย
อ่ะ ขอบคุณมากเพื่อนที่ช่วยตีนะ
คนนี้ก็ช่างซ่อมโบสถ์เหมือนกันอายุห้าสิบสองปีนะคะสภาพขึ้นอืดแล้วก็ผิวหนังเปื่อยคือตอนแรกเนี่ยคิดว่าสองคนเป็นไปได้ไหมอันนี้ครอบครัวสงสัยก่อนเมาแล้วทะเลาะกัน
เกิดเกิดเกิด กูด เกิดเกิด ขอบคุณขอบคุณเกิดเกิด
แต่กลายเป็นว่าคุณผู้ชมสภาพของคนไม่เหมือนกัน
เฮ้ยขอบคุณขอบคุณเกิด เกิด
คือคนหนึ่งเนี่ยขึ้นอืดจากจมน้ำปกติแต่คุณพี่ประเสริฐที่จมน้ำนะน่าจะจมน้ำพร้อมกัน
เพื่อนโดดให้ทีนึงสุดยอด ดีใจจะร้องไห้ โอ้ สองล้าน เพิ่งได้ดู ดีใจจะร้องไห้แล้วมั้ง
ที่จมูกเลยกลายเป็นว่าจากเดิมที่คิดว่ากอดคอกันเมาตกน้ำ
นี่ประชดใช่ไหม อืม
กำลังสงสัยว่าเป็นไปได้ไหมสองคนนี้ทะเลาะ
อ่ะเพื่อนช่วยก่อน เฮ้ย ได้ทิ้งแล้วอะ อืม ไปกันรันเอ้ย กันอีกลัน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 อันลันอันลันอันลันลัน
พระเนี่ยบิณฑบาตแล้วก็พายเรือกลับเข้ามาที่วัดนะคะหลังจากที่ท่านบิณฑบาตเสร็จแล้วเนี่ยมีชาวบ้านคนหนึ่งลงไปที่ท่าน้ำวัดริมต
อัพอัพอัพสปีดนี่
เพื่อจะรับพระขึ้นจากเรือ ซึ่งวินาทีนั้นเนี่ยแฟนของหนึ่งในคนตาย
โอเคผม up speed ด้วยนะ อ่าเริ่มเร็วขึ้นแล้ว
ไม่มีคน
มาสักฟอง
ว่ามันมีอะไรลอยอยู่ตรงตอผักตบ
ดีใจจะร้องไห้แล้ว
ที่ลงไป
อู้อันอื่นหกพัน
คนที่หายไปทั้งคู่
ตัวนี้พันหนึ่งแล้วเร็วเลย นะ
ของชาวบ้านเอง
นะหกพันอีกฟองนึงมาอีกฟองนึงให้ชื่นใจมา
รู้ว่าเป็นสองคนที่หายตัวไปจริงๆ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยแรงไหม ไปปิดเกมโอ้โห เอ้ยไม่แย่ไม่แย่ครับไม่แย่ดีดี ดวงดีแฮะ Pet Simulator ผมไม่รอดแน่นอนดวงผม เกมนี้ดี เกมนี้เป็นเกมของผมดวงดีดีดวงดี ไม่ใช่อะไรนะนี่ <laughs> มีบูทบูทบูท กระโดดสูงเลยไม่ใช่ละ อ๋อคุณตังด้วยครับ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวสัตว์เลี้ยงนะ ไหนไหนทองคำนี่อันนี้ทองคำแต่เบสิกปัญหา ไม่ไรนะ นี่อันนี้ เอ้าลืมใส่อันนี้ อ่าโอเคครับ
หมอเขาก็เลยจ่ายยามาให้
ปกติแรงขึ้นเยอะ ทุกคนผมเห็นเงินฟรีตรงนั้นเดินไปก่อน <laughs> เฮ้ยเงินฟรี ว้ย ดีใจจะร้องไห้เลย อีกแล้วเหรอ เพื่อน help me ว้าวสัตว์เลี้ยงเขาดูสัตว์เลี้ยงเขาสิ เนี่ยเราตีเองนะ อืมเทรดได้ยัง ยังอีก โอ้โหโอ้โหโอ้โห คำประจำช่องโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไป อือ ดีใจร้องไห้แล้วครับ
อีกคนนึงที่พลัดตกจมน้ำลงไปด้วยกัน
มา อือยิ่งกว่าร้องไห้มั้ง เอ้ยเอ้ยเจ็ดพันไม่แย่ไม่แย่ ตัวนี้โกงกว่านิดนึงครับ อันนี้แค่หนึ่งดาว มาขอชื่นใจบ้างสีแดงมา อ่าสีเขียวอ่ะไหนไหนแรงไหม อือหือเต็มเต็มคำ มา ไม่แย่มาอีกฟองนึงมา ชื่นใจหน่อยวันนี้ฝนไม่ตก ฝนตกแน่นอนวันนี้ ชื่นใจเกินอ้าวเฮ้ยเก็บใส่ได้สี่อันเหรอ ทำไมเป็นสี่อันอะบั๊กมาครับ โอ้ย ผมใส่ได้สี่อันผมก็รู้นะว่าเกมบั๊ก เต็มสุดหนึ่งร้อยสิบอัน อ่า ใส่ได้สี่อันก็ดีนะครับเนี่ย แรงอยู่ นี่สีทองผมได้ไงไม่รู้เนี่ยดวงดีเกิน ดวงดีเกิน โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห มา อีกสองล้านเต็มเต็มคำประมาณสองล้านนะประมาณประมาณนะประมาณประมาณ เป็นอะไรกับประมาณเนี่ย โอ้ย ซึ้ง โอ้โหเอ้ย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 ไม่แย่ไม่แย่ อ่า เอาน้อยสุดไปเลยนั่นโชคชะตาพาตลกอีกแล้ว มา ให้ผมชื่นใจบ้าง โอ้ยมือถือตก โอ้ เฮ้ย ผมผมฝันปะเนี่ยผมฝันปะเนี่ยหลับดีกว่า เป็นอะไรไปแล้ว เฮ้ยผมได้สีแดงอีปีผมกะจะเอาสีฟ้าให้นะ เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวเกมเอาคืนไม่เอาไม่เอาผมเอาสีฟ้าครับเอ้ยเอาเอาสีแดงครับลิ้นพันไปหมด ลิ้นหาย โอเค สี่หมื่นเก้า เสร็จพี่สิครับอย่างเงี้ย ไปตีไปโชคชะตาพาตลก <laughs> โชคชะตาพาตลก อืมแดงมากทุกคน อืมสุดกลิ่นอายแห่งความบริสุทธิ์ ต้องพูดช้าๆเดี๋ยวพูดไม่รู้เรื่อง ไป เฮ้ยตีแรงนะครับเอ้ยตีเร็วตีเร็วตีแรงเลยล่ะ ตีเร็วนะ โอเคได้มาหนึ่งล้านเก้านะครับ มาขอให้ชื่นใจบ้างอะ ได้สีเหลืองผมหืม กรี๊ดอะ ที่หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ยเอ้ย โอ้ โอ้ my god เสียงเสียงไปไปแล้ว เออมาฟองสุดท้ายถ้าไม่ได้ผมไม่เอาแล้วนะ ดวงหมดละดวงหมดละ ไปตีต่อ ไม่ไรนะเราแรงอยู่นะครับ โรส อี วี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  วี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  โอ้ยโปรแกรมอัดเออโอเค ไม่ต้องตัดกันนะมั้งตีเร็ว ไม่เกี่ยวกับเน็ตนะ เกี่ยวกับอันนี้ มาตีโอ้โหอย่างแรงอือหือ โอ้โห จะไปได้แล้วนะครับอีกสิบล้านกว่า เปิดอีกมา โอ้ย เหนื่อยใจมา เอาไม่เลยเดี๋ยวผมเอาไปรวม มา ขอให้ผมชื่นใจหน่อยไม่เอาวันนี้ โอ้ยเหนื่อยใจ อีกแล้ว ฟองสุดท้ายแล้ววิวิวิสามสามดาวสามดาว โอ้ยดีใจตั้งนาน ดีใจตั้งนานด้วย อืม ไปดีกว่า หมดหน้าที่ของเราแล้ว นะครับ ไปรวมดีกว่าเออ อันนี้คืออะไรก่อน โอเค โลกหนึ่ง Welcome to โลกหนึ่ง พูดพูดไม่เป็นอยู่คน โอ้ยไม่ได้มาตั้งนาน อากาศสดชื่นบริสุทธิ์ <laughs> อากาศสดชื่นบริสุทธิ์ มา มา เออตังค์ผมพอไหมเนี่ย อ้าวงานเข้าแล้ว โอ้ยไม่ได้เตรียม เอามาตีตี ตีเล่น ได้แค่แปดเอง <laughs> วงล้อหันษาพาเพลินสนุก ตายอะ <laughs> สนุกตาย อัดคลิปของตัวเองมันครับ อัดแบบตามสบายหน่อย เฮ้ย ดวง หลับรอนะหลับรอ เฮ้ยเฮ้ยรถเร็วรถเร็ว ทีละจึ๋งจึ๋งจึ๋ง ทุกคนเกมบั๊กมันสองล้านแต่จะหมดแล้ว บั๊ก อันนี้เตียนใหม่นะครับ เมื่อกี้ผมตีถังไปอีกอันหนึ่ง ได้น้อย อืม อืม <laughs> รู้สึกภูมิใจแบบของที่ตัวเองได้ มือถือตกอ่ะทุกคนคิดดู ตกแต่ดีนะผมไม่ได้อยู่นี่ผมอยู่โซฟาแต่โซฟาแบบต่ำนะครับโซฟาจิ๋วๆน่ารักน่ารักเออประมาณนั้น แต่ดีนะที่ที่ทำผมตกเป็นโฟม เป็นโฟมรองพื้นอันนี้นะครับ อันนี้ <laughs> แล้วเขาจะเห็นไหม ไว้ลองครับ โชคดีไป แล้วโดนตรงไปตรงขอบพอดี ตรงขอบมีที่กันกระแทก โชคดีอีกแล้ว เฮ้ย ไม่ได้โดนขอบ มาเดี๋ยวให้ผมสิบแปดล้านแล้วค่อยไปแล้วกัน เดี๋ยวผมตัดเลย โอเคทุกคนแป๊บนึงอาหาที่นั่งก่อน ยืนทำไมก็ไม่รู้ค่ะ สิบแปดล้านแล้วนะครับ ไม่ได้ดูก็ลุกเฉยๆนะ อ่าล็อกแล้วนะครับ อ่า ไป หน้าจอเป็นไรไม่รู้นะเมื่อกี้ มาดูตัง เลี้ยวก่อน โอ้โห ราคา ให้แบบหดเหี่ยวมาก ดีล้านเด้ โอ้ยโอ้ยง่ายง่าย สามสิบล้านไปดีกว่า โอ้ยสามสิบล้าน โอ้ได้สามร้อยล้าน ตีกล่อง basic ก่อนแล้วกันกล่องแบบ กล่องแบบ baby baby ก่อน baby ยูแค Pet Simulator ยังตามมาหล่น อีกร้านหนึ่งไม่ใช่ไม่มีขึ้นบอกอีก bug อีก โอ้โหโอ้โหโอ้โหแหลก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 โอ้โหโอ้โห เหลือสิบ เหลือสี่สิบสี่วิอันข้างล่างนะครับลดไปสี่สิบวิแล้ว ข้างล่างที่เป็นตังบวกตังอันนี้นะครับ เนี่ยไม่ใช่ปุ่มนะอันนั้นแหละ คูณตังมั้ง เป็นรูปอะไรไม่รู้ผมมองไม่เห็น ถุงอะไร มาเปิดสัตว์เลี้ยงให้ชื่นใจหน่อย แก้ไอแก้ไอครับ โอ้โห คือคือ ดักอย่างนี้เลยเหรอ คือ epic ผมนี่ มันเอาไปทิ้งเลยเหรอคือคนสร้างจะบอกอย่างนั้นใช่ไหม โอ้โห โอ้ยเหนื่อยใจ เหนื่อยใจอีกแล้ว โอ้แรงมากทุกคนทำไมเขาให้อย่างเงี้ยทุกคนดู ทำไมเขาให้ระบบปวดหัวบ้าง เขาตั้ง engine ผิดปะเนี่ย <laughs> เขาวางเขาเขาเอาสลับผิดปะเนี่ย โอ้โหโชคชะตาพาตลกอีกแล้ว โอ้หน้าจอหน้าจอโอ้โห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  <laughs> คนดูเดี๋ยวหูพอแล้ว ทุกคนคิดว่าจะได้เท่าไหร่คอมเมนต์มาเดี๋ยวนี้นะครับ ถ้าให้คอมเมนต์ผมก็จะให้อืมคอมเมนต์อยู่ดีนะ ทะเลทราย แล้วเราจะมาทำอะไรที่ทะเลทรายนะฮะ มาตีเอาหุ่นยนต์มาตีแค่นี้ ไปดีกว่ากลับบ้านดีกว่า <laughs> โอ้ยทุกคนดู ปีนึงก็ตีไม่เสร็จอ่ะ อืม โชคชะตาพาตลกอีกแล้ว อีกแล้ว ตีนานนะ เดี๋ยวตัดไปเลยแล้วกัน นี่ผมดูแล้วคูณสองคอย หายไปแล้วด้วย เดี๋ยวคนเริ่มเริ่มมีควันละ นิดนึง นี่นะ อีกนิดเดียว อีกจึงเดียว อีกนิดเดียว แต่ยังขึ้นสี่สิบแปดล้านผมว่าบั๊กแล้วแหละ เทรดได้ยัง โอ้ย โอ้ย ล็อกอีก โอ้โห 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 หลายรอบไปกัน อัพเลยได้โบ อัพไม่ได้เลยโบ โอเค thank you เริ่มควันออกหนักแล้วครับ ใช่ไหมเกี่ยวกันไหม เริ่มมีควันข้างบนแล้วครับด้านข้างกับข้างบน จะเสร็จแล้วทุกคน ผมไม่ตัดนะ อีกนิดเดียว อีกจึ้งเดี๋ยว โอ้ยเริ่มสั่นแล้ว เริ่มสั่นแล้ว เย้ เก็บตังค์กัน แค่นี้ โอ้โห โอ้โห ผมไปฟาร์มไปแล้วยังคุ้มกว่าอีกมา สามล้าน อืม สามล้านกระพริบตาแล้วหาย <laughs> เมื่อไร ไป เอาสีแดงมาโยนทิ้ง โอ้ย ปวดหัวแต่ละอัน อืม สุ่มให้หมดเลยอะ สุ่มให้หมดเลยมา เฮ้ยอะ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  หลับผมจะหลับตาก่อนนะ ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมผมลืมตานะ สามแสน อ่ะสามแสน เยอะอยู่ เยอะอยู่ ทำแบบไม่ใหญ่ละเยอะอยู่ สีแดงต่ำสุด <laughs> โอ้ย มาหลับตา ไม่ต้องลืมตา โอ้ย ไม่ถึงสามแสนผมว่า อืม เออเก็บไว้สีแดง ไม่ใช้แต่เก็บไว้ มา อืมสีฟ้าอีกสามแสนอ่ะ โอ้ยเหนื่อยใจ อ่าโอเค ครบเซต มามามาให้หมดเลยมา อุ้ยสีแดง โอ้ยสีแดงเอามาปลอบใจไหมเอาผมหลับตาเหมือนเดิมนะ ทุกคนเห็นแล้วนะผมเดานะหนึ่งล้านอันนี้ผมหลับตาอยู่นะสามสองหนึ่ง ไป โอ้ย เบคอนจะเต้นทำไม อุ้ยจะง่วง เจ็ดแสน โอ้ผมฟาร์มกี่วันวะเนี่ย ไม่อะไรดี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 ก็ดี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 ดีก็ได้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  มา โอ้ Air Force One เหรอ เฮ้ย โอเคสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเป็นยังไงก็จะมาอัปเดตนะครับจริงอันนี้ลงในคลิปนั้นเลยวันเดียวกันนะครับมา ไปละ เฮ้ยเหนื่อยเลย เหนื่อยใจกับตัวพวกนี้ไปดีกว่า